สวัสดีครับ วันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับอันนี้รถหรูโฉมผู้นำเบาะปรับไฟฟ้า รถสภาพดีสมบูรณ์มากครับ สีสันเงาฉ่ำทั้งคันครับ เงางามมาก หลังคาเรียบๆไม่ผุ คันนี้เป็นนิสสันเซฟิโร่ครับ A สามสาม ปี สองพันสาม ครับ ภายในสวยหรูสะอาดนะครับ ไม่เปื้อนไม่ขาดเบาะหนัง เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ปรับไฟฟ้าทั้งคนนั่งคนขับเลย มีม่านหลังไฟฟ้าครับ แต่ใช้ไม่ได้ครับ ก็ไล่ระบบเอาหน่อยครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี วางใหม่ครับ เก่าญี่ปุ่นครับ ลงเล่มเรียบร้อย ขับใช้งานกันอีกยาวๆ ของเหลวก็เปลี่ยนถ่ายตามระยะตลอด เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ารถเดิมๆโรงงานครับ ล้อแม็ก วี ไอ พี เดิมๆ ภายในสวยสภาพดีมากๆเลย ยางดอกดี พร้อมใช้นะครับ เจ้าของดูแลอย่างดีเลยทีเดียว ภายในสะอาดสมบูรณ์ สติกเกอร์ข้างประตูยังอยู่ครบเลยนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เครื่องยนต์เดินนิ่งมากๆครับ ไปฟังเสียงเครื่องกันดูครับ ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ หม้อน้ำปีเนียม ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเดินทางไกลได้สบาย เกียร์ออโต้ก็เปลี่ยนนิ่มนวล เปลี่ยนครบปกติ ล้อแม็กขอบสิบหกครับ เดิมสวย ความร้อนนิ่งๆ วิ่งทางไกลได้เลยครับ เจ้าของดูแลอย่างดีมาตลอด สีสันรอบตัวรถก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ เงางาม มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง ตามกาลเวลาครับ แอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างได้ ไม่ดัง ยางใหม่ทั้งสี่เส้น กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบปกติทั้งสี่บานเลย กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าได้ปกติ เครื่องเสียงเดิมโรงงานครับ ติดรถ อุปกรณ์ยางอะไหล่ก็มีให้ครบนะครับ รถศูนย์ดี ช่วงล่างนิ่มนวล ภาษีหกแปดครับ ภาษีไม่ขาดครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ ขายตามสภาพนี้เลย พิกัดดูรถอยู่อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี คุ้มค่าคุ้มราคาครับ คันนี้เปิดมาที่ หกหมื่นแปดพัน บาท สมบูรณ์นะครับ สวยงาม เบาะไม่ขาด ภายนอกสีสันสวยเต็ม ไม่แตกหักไม่ชำรุด พร้อมใช้ต่อได้เลยครับ ก็ครบๆนะครับ สนใจติดต่อกับผู้ขายได้ เบอร์โทรตามหน้าจอได้เลยนะครับ หรือถ้าหาไม่เจอฟังละเอียดไม่ทัน สามารถเปิดเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ กดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คันหน้าบางๆครับ หม้อน้ำปีเนียม เดินทางไกลสบายหายห่วงแน่นอน หมดปัญหาเรื่องความร้อน ยางอะไหล่อุปกรณ์มีให้ ตัวอ่างเดิมๆครับ รอยปั๊มยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนัก สนใจสามารถติดต่อเจ้าของตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ